ที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาเนี่ยเขาเนี่ยขายของออนไลน์เหมือนกัน รวยรวยเยอะนะคนมีตังค์เยอะนะคนสปปอ่ะสปปอ่ะคนรวยเยอะนะ เขามาเขามาซื้อโฆษณารายการมาซื้ออะไรอ่ะ มาเป็นลูกค้ารายการอ่ะเยอะ แล้วเขาก็มาตีตลาดไทยด้วย เอาสินค้ามาขายที่ไทย รวยเยอะคนเก่งเยอะก็เหมือนกับเหมือนกับคนไทยเรานี่แหละคนเก่งๆเยอะ ทำจับทางถูกทำที่ธุรกิจออนไลน์อ่ะ รวย พอตอนนั้นตกใจหาทางออกไม่เจอไฟไหม้ต้องเอาชีวิตก่อนเลยอย่างอื่นทิ้งไป ถ้าไฟไหม้นะอย่ามัวแต่ไปห่วงอันนู้นอันนี้ไม่ได้นะคะทุกคนต้อง ต้องเอาชีวิตรอดก่อน ไฟไหม้อ่ะ ไฟไหม้อ่ะ ต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะเออ อ๋อไปโอ้ระบบไฟฟ้าก็เสร็จสิ อ๋อประตูเป็นระบบไฟฟ้าเหรอ โอ้ย ไม่เอาระบบไฟฟ้า ดิฉันชอบประตูไม้หน้าต่างไม้นะ ดิฉันชอบไม้นะดิฉันชอบแบบ feel แบบโบราณนะดิฉันว่ามันรู้สึกมัน มันดูคลาสสิกดี ขนาดบ้านดิฉันนะดิฉันยังจะเอาไม้ช่างก็พะเย้าก็ยอไม่ให้ดิฉันเอา ก็เลยใช้วัสดุเทียมอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่ามันแบบมันแข็งแรงกว่า เขาบอกว่าไม้ถ้ามันแบบหน้า หน้าฝนหน้าหนาวมันจะยืดจะหดมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกบ้านดิฉันก็ใช้ไม้หมดไม่เห็นมันยืดมันหดขนาดนั้นเลย ช่างมันก็จะเอาแต่อย่างอื่นให้ ก็ไม่ได้ยืดได้หดแล้วคนสมัยก่อนเขาอยู่บ้านไม้เขาอยู่กันยังไงอะ มันก็ไม่ถึงกับยืดกับหดขนาดนั้นหรอกมันต้องดูว่าไม้อะไร <laughs> มันก็ดูว่าไม้อะไรก็ใช้ไม้อย่างดีสิ ก็คนสมัยก่อนเขาอยู่ไม้ทั้งหลังเขาอยู่กันยังไง <laughs> ถ้าไม้เกรดไม่ดีไม้เนื้ออ่อนมันก็ มันก็บวมมันก็อะไรง่ายแล้วถ้าเราใช้ไม้เกรดดีไม้แข็งไม้เกรดดีมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก บ้านดิฉันก็ใช้ไม้หมดแหละ ประตูนะใหญ่เบ้อเริ่มเทิมบ้านที่อยู่ทุกวันเนี้ย อืม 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 ก็แล้วแต่ ทุกคนเดี๋ยวทุ่มครึ่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทุ่มครึ่งไปแล้วนะ อีกยี่สิบนาทีเดี๋ยวทุ่มครึ่งไปแล้วไปคลีนหน้าอาบน้ำก่อน อ่ามีอะไรจะเม้าท์มอยก็เม้าท์มอยมาใครจะชวนคุยอะไรก็พิมพ์มา กินแล้วนี่ไงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะนี่เดี๋ยวไปไว้หน้าประตูก่อน เดี๋ยวพนักงานเขาก็มาเอา เอาไปไว้หน้าประตูก่อน พนักงานโรงแรมเขาก็มาเอา cleansing clean หน้า clean ตา อาบน้ำแป๊บหนึ่ง แต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ ถ่ายรายการอะไรบ้างพรุ่งนี้ไม่ไม่มีรายการไม่ใช่รายการสดค่ะพรุ่งนี้ก็เป็นเทปพรุ่งนี้เป็นช่อง YouTube มั่งของพี่ป๋อง พี่ป๋องเขาทำรายการอะไรไม่รู้ ชื่อรายการอะไรวะของพี่ป๋องเดี๋ยวดูกัน เออมันอยู่เครื่องเก่าข้อมูลมันน่าจะล้างไปหมดแล้วอะ ชื่อรายการอะไรไม่รู้ ของพี่ป๋อง นอนคนเดียวเหงาไหมไม่ไม่เหงาไม่เหงา เป็นคนอยู่คนเดียวได้ ไม่เหงาแต่ถ้ามีเพื่อนก็ดีมีแฟนก็ดี อยู่คนเดียวได้แต่ถ้ามีเพื่อนมีแฟนดีกว่าอยู่คนเดียว แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เป็นคนแบบนี้อยู่ได้อยู่คนเดียวอยู่ได้ เป็นคนใช้ชีวิตคนเดียวได้สบายมากขับรถก็ขับเป็นเอง ขับเองเป็น ชีวิตอะมีเงินเด้อไม่ยุ่งยากหรอก สบายมีเงินในกระเป๋าไปไหนก็ได้ มีรถ มีน้ำมัน จะเหงาทำไมอ่ะมีเงินอ่ะไม่เหงาหรอก เอาอะไรมาเหงามีเงิน จะไปไหนก็ได้เนี่ยไปนอนดูหนังฉ่ำๆอยู่ในโรงหนังยังได้เลย ตีตั๋วนอนยังได้เลยเนี่ยสบายจะตาย ไม่เหงาหรอก ถ้าไม่มีเงินนะสิจะเหงา เออไม่มีเงินนะสิจะเหงา ถ้าไม่มีเงินน่ะจะเหงาค่ะถ้ามีมีเงินไม่เหงาหรอก <laughs> จริง ถ้าไม่มีเงินน่ะจะเหงา จะทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ไม่มีตังค์อะไรก็ลำบากไปหมด ใช่ไหมไม่มีตังค์อ่ะ ทำอะไรก็ลำบากไปหมดไปไหนก็ยุ่งยากลำบาก แต่ถ้ามีเงินนะไม่ยุ่งยากหรอก ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากไม่เครียด จริงถ้ามีเงินน่ะ ไม่ลำบากไม่ยุ่งไม่ยาก อืมนอนก็นอนได้อย่างสบายเลือกที่นอนได้ มีเงินน่ะเลือกที่ที่จะนอนก็เลือกได้ เลือกที่ที่จะไปก็เลือกได้เลือกที่ที่จะนั่งก็เลือกได้เลือกที่จะกินก็เลือกได้ เนี่ยมีตังค์อ่ะ แต่ถ้าไม่มีสิยุ่ง คิดเยอะและ ไม่มีเงินนี่จะกินอะไรก็คิดแล้วจะนอนไหนก็ต้องคิดแล้ว นอนโรงแรมคืนเท่าไหร่ก็ต้องเลือกแล้ว แต่ถ้าตราบใดเราทำงานได้เรามีเงินใช้ไปเถอะ ดิฉันไม่คิดเยอะหรอกถ้าตราบใดยังทำงานได้ ทำงานได้หาเงินได้แล้วเราตัวคนเดียวเราไม่ได้มีใคร เราตัวคนเดียว ดิฉันไม่ได้มีภาระมากมายอะไร ตัวคนเดียวไม่ได้มีพี่มีน้องอะไร ไม่ได้มีพี่มีน้องอะไรมีตัวคนเดียว พ่อแม่เขาก็ไม่ใช่คนเที่ยวคนอะไร พ่อแม่เราเขาก็ไม่ใช่คนเที่ยวคนอะไร เขาก็อยู่แบบคนแบบชาวบ้านมาทั้งชีวิต อืม ไม่ใช่คนใช้เงินเก่งเงินเปลืองอะไร นะ ใช่ไหมล่ะทุกคนเออ ไม่เหงาจ้า โทรศัพท์สามเครื่องเอาอะไรมาเหงา โทรศัพท์สามเครื่องค่ะ เนี่ย <laughs> ใช่ปะล่ะ เออส่งของขวัญมา ถามเยอะ ส่ง mini heart มาค่ะอย่ามาถามเยอะถามมาก อย่ามาถามเยอะถามมากเออ เอฟ ซี เยอะแยะ เอฟ ซี เยอะแยะใช่ เอฟ ซี เยอะแยะ เอฟ ซี เยอะแยะวันนี้สวยจัง เอฟ ซี มากมายเหงาอะไรคนตั้งสองพัน ว่ายิ่งเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีอะไร ยิ่งมีโซชงโซเชียล ไม่มีเหตุผลเลย คนตั้งสองพันกว่าคนเนี่ยเหงาอะไรอ่ะ สวยละมุนละไม คุยกับ เอฟ ซี วันนี้เจอคุณแพรรี่ที่ตึกแกรมมี่ครับ น้องเฟยกับน้องมาร์ค รายการล้นฟีดค่ะ นั่งให้สัมกันฉ่ำๆไปประมาณสองชั่วโมง <laughs> สัมภาษณ์นานมากนะสองชั่วโมง เธอจะไปตัดออกเลย มาหน่อยให้มันสำเร็จภารกิจให้มัน mission เนี่ย complete เนี่ย เหลืออีกแค่ครึ่งหนึ่งเองไป mini heart ไป mini heart ไปแล้ว mini heart มาเลยไป ส่ง mini heart mini ใจมาแล้วคนสักคนเพราะคนละอันคนละอันสองอันใครมีเหรียญมีอะไรส่งมา เออดูกันตั้งสองพันหนึ่ง อืมจบ เก๋ๆ วันนี้เดี๋ยวมีคุยงานค่ะไปคุยงานนิดหน่อย มีงานลาดงานหลวงมีทั้งงานที่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ เหนื่อย ชีวิต รักทางไกลเหมือนกันค่ะแต่อยู่ด้วยกันมาสิบสี่ปีแล้วโอ้ดีมาก แสดงว่าดีนะอยู่กันสิบสี่ปี ดีค่ะมั่นคงรักมั่นคง สิบสี่ปีหายากรักมั่นคงรักจริงใจหายาก เจอแล้วก็ ก็วันนี้พิธีกรก็ถามแล้วทำไมแบบกลับมาคบก็บอกว่าความดี แพ้ความดีของเขาผู้ชายเขามีความดี เราแพ้ความดีของเขา เขาพิสูจน์ให้เราเห็นว่า เขาเป็นคนดีเราก็แพ้ความดีในตัวเขา จบอืม จอบตอบแบบนางเอก <laughs> ตอบแบบนางเอกค่ะวันวันนี้ตอบแบบ feel นางเอกสัมภาษณ์แบบนางเอก แล้วทำไมถึงยังกลับมาคบอืมก็แล้วแต่ นะคะอืมแพ้ความดี ปริญญาใจ นะได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญานะคะ ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย เออสิริพรไง <laughs> เคยฟังหรือเปล่า ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย น่ารักมากๆค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอ mini heart หน่อยเร็ว พี่บุ๋มส่ง mini heart มาเร็วพี่บุ๋ม พี่บุ๋มส่ง mini heart มาเร็ว เอาโอนเร็วจัง โอเค เอา <laughs> โอนโอนในนี้ให้เร็วจัง โอนค่าตัวได้ค่าตัวมาแล้วทุกคน ไม่เหลือแล้วค่ะพี่ก๊อฟเอาไปหมด พี่ก๊อฟเอาไปหมดจ้ะ ค่าแต่งหน้า ยังไม่ได้จ่ายวันนั้นด้วยแล้วมาวันนี้อีกพอดีจบ ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย ชุดสวยมากขอบคุณค่ะสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนนะคะขอบคุณค่ะ ลุควันนี้ดีงามอ่า เหลือรอยยิ้ม ยังเหลือฟอร์ด ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้แต่งตัวสวยๆไง เราก็ได้แต่งตัวสวยๆได้ออกรายการได้พูดได้คุยได้เมาได้มอยมันก็เป็นการเพิ่ม energy เพิ่มพลังในตัวเรานะบางทีเราได้จริงนะหลายครั้งที่เราได้ไปออกรายการไปนั่งพูดนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนึ่งเราก็ได้ทบทวนตัวเองไปด้วย เป็นการลับคมลับสติปัญญาแล้วเราก็ได้กลับมามองดูตัวเราเวลาที่เขาถามเราอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ไม่ได้หมายความว่าเราออกรายการบางเรื่องนะออกรายการวันนี้เราอาจพูดแบบนี้ต่อไปอีกอีกสองเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้าหรือหนึ่งปีข้างหน้าเราอาจจะพูดอีกอย่างตอบอีกอย่างก็ได้คนเรามันเติบโตขึ้นความคิดความอ่านมันก็เปลี่ยนได้ เข้าใจไหมทุกคนคนเรามันไม่ได้มันไม่ได้แปลว่า วันนี้เราคิดแบบนี้แล้วเราจำเป็นจะต้องยึดถือยึดมั่นความคิดเราไม่ใช่ เราก็ต้องเติบโตไปพร้อมกับการเรียนรู้กับการถอดบทเรียนกับการมีประสบการณ์วันนี้เรามี mindset แบบนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้าเราจะอาจ เราอาจจะมี mindset อีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าเราเติบโตขึ้น เจอชอบเจอผู้คนเจอประสบการณ์ได้เรียนรู้มากขึ้น mindset อาจจะเปลี่ยนได้ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าชีวิตคือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ใช้ชีวิตไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ตัวเองไปด้วยมีสติปัญญาใช้สติปัญญาในการขบคิดการใคร่ครวญนะมันถึงจะได้ประโยชน์จากการใช้ชีวิต อืม เข้าใจไหม เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรายการ on แล้วจะแจ้งให้ทราบตอนนี้ส่ง mini heart มาก่อนพี่รายการยังไม่ได้ on on เร็วๆนี้หรอก รายการยังไม่ได้ on air เร็วๆนี้ค่ะแพรรี่แต่งตัวน่ารักทุกชุด ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ปุ๊กปิ๊ก อืม คุณพี่นัชชา แต่งสวยอยู่คนเดียวคือพี่ก๊อฟนี่แหละคนอื่นแต่งไม่ค่อยสวยแต่งยากดิฉันมันไม่ใช่แต่งแบบ feel แบบ feel แบบนางงามผิวดีอยู่แล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ผู้หญิงถ้าช่างแต่งหน้าไม่รู้ใจเขายังไงเขาก็แต่งไม่สวยหรอกเขาลงบาง แล้วผิวหน้าเรามันลงบางไม่ได้ค่ะเราแต่งแบบบางๆไม่ได้หน้าเรามันเป็นผิวหน้าผู้ชาย มันจะมีรูขุมขนมีจุดด่างดำมีอะไรเยอะ ถ้าไม่ลงรองพื้นไม่ลงอะไร ไม่ลงรองพื้นไม่ลงอะไรให้มันหนาหน่อยอ่ะมันเอาไม่อยู่ สวยได้สวยได้เนี่ย อ่ะโครงหน้าเดิมอ่ะ โครงหน้าเดิมสี่สิบนะช่างช่วยหกสิบ น้อยไปอ่ะโครงหน้าเดิมสามสิบช่างช่วยเจ็ดสิบ จริง เราไม่ได้เทคฮอร์โมนเราไม่ได้อะไรเงี้ยความละมุนของผิวมันจะไปสู้ผู้หญิงไม่ได้หรอก ฉะนั้นถ้าช่างเขารู้ใจเราอะแต่งหน้าเราอะไรเรา รู้เราเขาเรียกว่ารู้มือกันอย่างเงี้ยมันก็จะสวย แต่งทุกวันน่ะมันจะเข้ามือเขาก็จะรู้ว่าต้องเก็บตรงนู้นตรงนี้ให้เราซับตรงนั้นตรงนี้ตาเราโตต้องแต่งอย่างนี้พาเลตตาสีนี้สวยไม่สวยอย่างเงี้ยเขาจะรู้เขียนคิ้วแบบนั้นแบบนี้ พอแต่งออกมาแล้วมันก็จะสวย แต่ถ้าช่างแบบ ไม่รู้ใจก็แบบอีเหละเฉอะแฉะ เฮ้ยเจอมาหลายครั้งจนแบบ ถ้าไม่จำเป็นจะไม่เปลี่ยนช่างเลยจริง เพราะมันไม่รู้มือกันอ่ะมันต้องแต่งไปสักสี่ห้าครั้งเงี้ยมันถึงจะรู้ มันถึงจะรู้มือกัน อืม สวยมากค่ะใช่ค่ะเออนั่นแหละพี่แพรรี่สวยมากขอบคุณค่ะ จริงค่ะช่างแพรรี่แต่งสวยจริงพี่ก๊อฟค่ะพี่ไม้ก๊อฟ ไม้ก๊อฟแกลเลอรี่ ไม้ก๊อฟแกลเลอรี่ นางก็สลวนนะพี่ก๊อฟอะแต่นางเป็นคนแต่งหน้าสวยช่างนางเถอะ บางทีนางก็มึนๆชอบสลวน <laughs> สลวนจนไลฟ์ดิฉันนะบินไปสองรอบสามรอบก็คือนางทั้งนั้นเลยนะอยู่กับนางอะถ้าไลฟ์สดนะไลฟ์บินตลอดสองรอบแล้ว สองรอบแล้วสองสามรอบแล้ว บางทีนางก็พูดไง เอ ไอ มันจับเสียง เอ ไอ มันจับเสียง ไลฟ์บิน <laughs> ชอบพูดเรื่องลงข้างล่างตลอด ชอบพูดเรื่องลงข้างล่างตลอด เอ ไอ มันจับไง เอ ไอ มันจับ บินจ้า เออ เออ พี่แพรรี่วันนี้ละมุนมากขอบคุณค่ะเพอเจอร์นี่มึงหมายถึงกูหรือมึงหมายถึงแม่มึง ที่มึงพิมพ์มาเมื่อกี้น่ะ มึงหมายถึงใครคะหมายถึงกูหรือหมายถึงแม่มึงหรือว่าหมายถึงใคร พิมพ์มาด้วยกูจะได้ด่าได้ถูก <laughs> แต่งแพงไหมก็นิดนึงค่ะ นิดนึงพี่สตางค์อยู่ไหนเนี่ย พี่สตางค์อยู่ไหนอืม ไปกวนเจ๊จ้อไปเจ๊จ้ออะไรหรือเปล่าไปกวนเจ๊จ้อไป อย่าอารมณ์เสียอีกห้านาทีขอลงไลฟ์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปคลีนหน้าก่อนไม่ไหวแล้วขออนุญาตคลีนหน้าก่อน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่เขาแชร์เรื่องเคสคุณยุ้ยกันเนี่ยเออ ที่เป็นภูมิตก ภูมิตกเนี่ย เสียชีวิตไปแล้ว ใช้ชีวิตให้มัน balance นะคะทุกคน work life work life balance ชีวิตกับงานต้องพอดีกัน ชีวิตกับงานให้มันพอดีกันนะคะ เนี่ยดิฉันเป็นคนแบบเห็นแต่จะทำไงดิฉันถึงแบบ ไม่อุทิศชีวิตเพื่อเพื่ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เด็ดขาด นะ เออ ไม่อุทิศ ไม่อุทิศชีวิตเพื่ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเด็ดขาด อืม ชีวิตเรามันต้องแบบให้มันมีความ balance แบ่งชีวิตเพื่อจัดสรรทุกอย่างให้มัน ให้มันพอดี ส่วนหนึ่งให้กับงาน แบ่งจัดระดับความสำคัญงานต้องมาเป็นอันดับแรกๆถูกต้องแต่ไม่เอาชีวิตไปทุ่มให้งานทั้งหมดไม่ได้ ส่วนหนึ่งให้กับงาน ส่วนหนึ่งให้กับครอบครัว ส่วนหนึ่งให้กับคนรักส่วนหนึ่งให้กับตัวเองส่วนหนึ่งให้กับสิ่งที่เป็นความชื่นชอบส่วนหนึ่งให้กับการพักผ่อนส่วนหนึ่งให้กับการกินส่วนหนึ่งให้กับการเที่ยว ให้มัน balance กัน ให้พอดีกัน ชีวิตต้องให้มันพอดี ให้มันมีความ balance อย่าให้มันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ ชีวิตมันไม่ได้ มนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักรตรงที่มัน มันแบบสามารถแบบ เพื่องานน่ะมันไม่ได้ อย่างเดียวนะหมายถึงอย่างเดียวเราไม่ใช่เครื่องจักร ถูกถูกป้อนเข้า อุตสาหกรรม ทำงานทั้งคืนทั้งวันหามรุ่งหามค่ำไม่ได้ มนุษย์มันมีจิตวิญญาณ มนุษย์มีจิตวิญญาณมีความอ่อนไหวมีความสุนทรี อย่าให้ชีวิตมันขาดสิ่งเหล่านี้ไปแม้สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันจะหล่อเลี้ยงหัวใจเรา ไปไหนพี่สตางค์ปาปาไปหาไปอะไรหนูไม่ว่างเลยสองวันเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ถ่ายรายการวันที่ยี่สิบแปดก็ไม่ว่างเลย รอบหน้าได้ไหมเนี่ยอยู่ไหนล่ะพี่สตางค์เนี่ยอยู่ไหน พี่สตางค์อยู่ไหนอ่ะ อีกสองวันหนูไม่ว่างเลยแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้านเลย ต้องรีบกลับบ้านเลยเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเขาเอาต้นไม้มาลง ต้องต้องเตรียมกลับไปเคลียร์งานที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปไปดูงานทุกวันเลยเพราะว่า อ๋ออยู่กทมเหรอคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่ที่แปดจะยกเสาบ้านไง วันที่วันที่แปดเราจะต้องยกเสาบ้านเราต้องเตรียมงาน เตรียมของทำบุญตักบาตรถวายพระนู่นนี่นั่น หลายเรื่องเหมือนกันนะอืม ไปเตรียม เนี่ยบ้านเนี่ย บ้านจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิต ที่ที่จะมี <laughs> เป็นหนี้ก้อนโตที่สุดนะชีวิตไม่เคยเป็นหนี้นะหนี้ก้อนแรกก็คือบ้านนี่แหละที่ต้องจ่ายเขา นะ แต่เป็นหนี้ที่มีเงินสำรองนะมีเงินสำรองมีเงินสำรองจ่ายอยู่แต่ว่ามันก็หนัก มันก็หนักมาก เป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยไม่เป็นไร เพราะว่าเราเพิ่งอายุสามสิบสี่ สามสิบห้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาได้ เราหาได้ เรายังมีแรงอยู่ เรายังมีแรงเรายังมีพละกำลังอยู่ นะทุกคนก็ ส่งกำลังใจมาด้วยนะจ๊ะ ขอกำลังใจด้วยจะได้แบบมีแรงฮึดฮึบฮึบฮึบ วันนี้สวยมากค่ะสีแดงสง่ามากเนี่ยสีแดงวันนั้นไงที่ใส่ไปใส่ไปไปไปหาฟอร์ดไงที่ฟอร์ดมาง้อไงวันที่สิบสี่เพิ่งใส่ครั้งเดียวก็เลยใส่อีก ชอบเสื้อมันชอบเสื้อแขนแบบนี้มันดูเรียบร้อย แขนแบบนี้มันดูเรียบร้อยน่ารักมันเข้ารูปเวลาเราเวลาเราใส่เพราะว่าเราเป็นคนแขนตรงนี้ใหญ่ช่วงแขนตรงนี้ใหญ่เสื้อตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้แบบมันปิดช่วงแขนตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วมาช่วงนี้มันจะแบบ มันจะแบบ แขนมันก็จะเล็กและเรียว แล้วมันก็เวลาเวลาตัวนี้มีโบมัดฟึบเออใช่ค่ะแขนตุ๊กตาแล้วพอมันนี้ฟึบมีโบมัดตรงนี้มันก็ทำให้เราดูแบบเข้ารูป เหมือนเรารัดส่วนส่วนเกินตรงเนี้ยสวยเสื้อชอบเสื้อทรงนี้มันสวย ว่าแล้วดูเหมือนใช่ทุกคนดิฉันลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวต้องไปละ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะ อาบน้ำก็อีกเกือบครึ่งชั่วโมงอะ ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย